วันนี้อยากฟังเต้ร้องเพลงพม่าเพลงกะเหรี่ยงสักเพลง
เคยกินอย่างนี้ไหมชอบใจที่
อยาก อยากฟังเต้ร้องเพลงกะเหรี่ยงสักเพลง
นี่พริกหม่าล่า
เต้จัด
นี่พริกหม่าล่านี่พริกหม่าล่า
นาที
แต่ใจร้ายแม่ถือ
พริกพริกหม่าล่าเนี่ยพริกหม่าล่าผมดมดูก็รู้แล้ว
ไม่เอาดิไม่เอาจมูกใกล้ไม่เอากินได้แล้ว
พริกหม่าล่า
หมาล่าไม่ใช่ชาลิ้น
อ่ะ
อันนี้คือพริกหม่าล่า
แห่นให้ดูแล้วนะ
เอายังเอายัง เอาเพลงที่ร้อง เอาเพลงที่ร้องเมื่อสามวันที่แล้วอ่ะ
อยากกินหมูกระทะ ได้ไหม
ขอบคุณสิงหาครับ ขอบคุณมากครับ ขอเพลงที่ร้องเมื่อสองวันที่แล้ว
อยากกินหมูกระทะ
อีกรอบนะครับ เต้ฟังนะแล้วร้องตามนะพี่นะต่อไปคิวเต้นะอย่ามานั่งฟัง
เห็นหัดร้อง
เต้ไปดินดิไปดินดิ ไปดินดิ
หัดร้องตั้งแต่เช้า
อยากกินหมูกระทะ อยาก
ไม่ไม่ดูผมบ้างเหรอ
กินหมูกระทะ
อันนี้มันไม่เยอะนะ
ไปไหน
พี่เด็กไง
สุดท้ายต้องกิน
เขาเอาเสียงออกเขาเลยนะ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
เขาไปไฟลง ไฟหน้าบ้าน มันส่งไป หรือเอาความลงก็ได้เอาความลง
เฮ้ยวันนี้ อันนี้เหมือนปลาร้าจังเลย
แล้วร้อยเดียวหายไปไหน
ผมว่าเวอร์ชันเวอร์ชันผมชอบเวอร์ชันคนนี้มากกว่า
เวอร์ชันร้อยเดียวหายไปไหน
นะ
กูจำไม่ได้กูคิดสดแล้วมันคิดสดเลยอ่ะ
อ่ะอ๋อ
อยากกินหมูหัน
อ่าอ่า
อยากกินหมูหัน
อืม
อยากกินหมูหัน อยากกินหมูหัน อยากกินหมูหันกับเธอ
อ่า
อยากกินหมูหัน ไม่รู้ต้องทำอย่างไร แม่ให้ร้อยเดียว สุดท้ายต้องกินหมูปิ้งคนเดียว
แม่มึงให้ร้อยเดียวทุกวัน
ความลงก็ได้ความลง
สรุปแม่มึงให้วันละร้อยใช่ไหม
คนละร้อย
มีมีเวอร์ชันอะไรที่ดีๆกว่านี้ไหม ที่เราแต่งเองที่เราคิดว่า
ไม่รู้ผมคิดสดๆเอาอะ ต้องต้องต้องเมาเนี่ยหัวจะหัวจะลื่นนะ เดี๋ยวผมไปเติมก่อนพ่อ
ครับ
เมาเนี่ย
คลิปวิดีโอนี้เราอัดเมื่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับนะครับ ก็
อัดย้อนหลัง
นะครับ
เราอัดมาสองปีแล้ว
ครับสองปี
สองปีแล้ว ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สักเพลงนี่ ได้ฟังสักคนต้องฟังได้ผู้ใหญ่พี่ปูสักเพลง แล้วที่มึงชอบร้องพี่ปูสักเพลง
โอเค
เอเอเอ
เทมิเนอร์
นี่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  ได้
ไอ้โคงถ่ายเธอขึ้นมาดิ ถ่ายเธอขึ้นมา
เอาไข่ไข่มาล่าขึ้นมาตรงนี้ได้
มันร้องไงนะ ถ่ายเธอขึ้นมาร้องไงนะ
บางคราวก็
ใช่แล้ว
เออ ผ่านไปสองปี
ฟองเบียร์ก็บอกเป็น เอฟซี
มาหลายจาง ข่าวก็ว่าอะไร เขาก็ว่าพ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย เจ็บและช้ำก็จำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ อยาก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  แม่ตั้งตารอก่อน ให้เธอกลับคืนมา ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร ถึงความเชื่อค่านิยม ของคนเก่าล้าสมัย
เออแล้วกินได้กี่คำล่ะ ฮะ พี่เล็กพี่เล็กเห็น ติ๊กต็อก ไหม
ส่งบ้านใหม่
นี่นี่นี่
ของตัวเอง
เอามา
โอ้โหค่ะได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ชีวิตมาชื่นชมโลกสวยได้เพียงสิบห้าปี
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้แถวแถวนี้แหละ โอ้โหค่ะสองไม้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถล่ม
ได้แค่นี้ชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน
สามแล้วมึงก็ห้าดิ
ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพันต้องกำกืนและอดทน จะเก็บเงิน
นี่เขากำลังเพลงนี้กัน
ไว้ไปไถ่เธอคืนมาโซโล่
ต้องการแก้ว
เดียว
วันนั้นอ่ะ จอดรถไว้ปั๊บความหมูเลย
Yeah.
มาไม่ได้
แดวด้วยแดวด้วย
เล็กวันนั้นมาไม่ได้จอดรถไว้ปั๊บ
ไม่ใครรังเกียจอยากเกินเลย
ไม่ได้กินอะไรเลยไงกินแต่เหล้าอย่างเดียว ให้พี่หมูมาส่งพี่หมูก็บอกว่าพี่ก็ไปไม่ได้
โคตรกระป๋องเลย โดน
เอามอไซค์พี่หมูมาทีเนี้ย
ถึงใครๆรังเกียจเหยียดหยามตัวเธอ เพียงรักเสมอถึงเธอจะเป็นอย่างไร อยู่ทางนี้พี่ดมกาว
เอ้ยบ้าแล้วจริง
ดูกัญชาดูดม้าเล่นไพ่
ไม่เอาทุกอย่างเลยเว้ย
จะเก็บเงิน ไว้ไปไถ่เธอคืน
ใส่ซองผ้าป่า
ใส่
ใส่ซองผ้าป่า
อยู่ทาง
ทางนี้พี่ทำการ
นะ
งานที่มา
ทำสวนทำไร
ดำเล่นไพ่
ไม่เป็นไรอันนี้ผัวจ๋า
โอ้ตั้งกาวตั้งม้าตั้งไพ่เลยเหรอมึงอะ จะเก็บเงิน
เหนือ
ไว้ไปใส่ซองผ้า
ติด
ผ้าป่า
ป่า
ผ้าป่า
อยู่ทางนี้พี่ดมกาว
ดูกัญชาดูดม้าเล่นไพ่
อินเนอร์ด้วย
รถมา
จะเก็บ
เงิน
รถมาพี่
ไว้ไป
ไว้ไป
ใส่
ใส่
ใส่ซอง
ซองผ้าป่า
ซอง
ผ้าป่า
เชื่อใจคือ กันยกกันยักกูก็พา
เป็นประธาน หนึ่งร้อย ห้าสิบบาท
กรรมการ ใส่ซอง ยี่สิบเดียว
ไปจบเพลงเพลงนี้ไปผ้าป่าเลย
นี่เรียกว่าเคยใส่มาแล้วเคยใส่มาแล้วยี่สิบบาทกรรมการ
เดี๋ยวกรรมการใส่น้อยจังเลย
เอาประธานร้อยห้าสิบแล้วกัน
ประธานร้อยห้าสิบกรรมการยี่สิบบาท
หัวยังไม่ค่อยใบ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เสียสิงหานะครับขนมจีนเส้นสดนะครับคอกม้าที่สนับสนุน หมูห้ากิโล
หมูห้ากิโลหมูหัน
หมูหันห้ากิโลครับวันนี้ก็
อร่อยมากครับถ้าหมูแท้ต้องหันซ้ายครับพ่อ
ทีม ครับ
แล้วถ้าหมูปลอม หมูปลอมหันขวา
อืม
หมูแท้ห้ากิโลกระดูกสี่กิโลหนึ่งกิโล
กระดูกไปสี่อะไรเนี่ย เนื้อมีน้อยเนี่ย
อยู่ทางนี้ อีกรอบหนึ่ง
อะไรนะ
มีกระดูกก็ไม่บอก
อยู่ทางนี้
ไม่หรอกผม
อยู่
ถือไม้
อยู่ทางนี้
ถือไม้ ถือไม้
หมูหันหมูหัน
มาส่งถึงกูทำไมเนี่ย
อ่าอร่อยอร่อยลูกกินเลยลูก
เขาให้เอาเป็นไม้
ของกินยาก
เฮ้ยไม้เหนียวไปนิดนึง
อ่า อยู่ทางนี้
พี่ดมกาว กัญชาเล่นไหม
ครับผม
เล่นไพ่ จะเก็บเงิน ไว้ไป ใส่ สองผ้า ป่า
ประสานด้วย
กรรมการกรรมการกรรมการเท่าไหร่
ก็มา
ใส่ร้อยเดียว
เพลงนี้ไม่มีจบอะวนอยู่วนอยู่กับวัดอีกเลย
เคย เคยใส่ไหม
กรรมการ
คิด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 ใบใบหัวลงใบอ่ะ
อะอะไรวะ เออนึกไม่ออกละ
เออสองทุ่มสิบห้า
ถามยายไปถามยาย
คลิปคลิปนี้เราถ่ายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะครับ
พศ
สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
หกสิบสองสองปี
อ่าเราเรียงรุ่นกันนะครับหลังจากที่เราจบ อ่าทหทหารเรือมา
หาเรีย
ทหารเรือครับมา หลายปีเราไม่เจอกันเมื่อหกปีที่แล้วครับแต่ก่อนเราแต่ก่อนเราเรียนด้วยกันที่ราฟาเอลครับ
หลังจากเนี้ย
<laughs> แต่ก่อนเรียนกันที่ราฟาเอลมาเจอกันอีกทีก็เป็นทหารเรือแล้วครับ
ครับผม
ครับ ครับ
มาเจอกันอีกทีที่ร้านเรา ไม่ใช่ละ
เฮ้ยมึงทำไมโลกนั่นน่ะ
ถามยายดิ
ก็อยากจะฝัน
เออ
บางทีก็อยากจะรู้ ใครมีความหมายในใจ ของเธอ
สุดนะ ซุปเป๊ปซี่เป๊ปซี่ อ่ะเล็ก
ใจ เนอช่างปวดร้าว
ผสมเป๊ปซี่เล็ก
มองฉันจะเมินเฉ
อ๋อตรงนี้เอง ตรงนี้ตรงนี้เอง
ย รู้ใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเอ่ย จะอดทน
อืมให้เล็กไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยว